สำหรับ อี พี ที่ สิบเอ็ด นี้จะแนะนำการใช้ฟังก์ชัน integer และฟังก์ชัน mod Function integer นั้นเป็นการนำเอาตัวเลขที่หารลงตัวแล้วนำไปใช้ในการคำนวณต่อ ส่วนฟังก์ชัน mod นั้นเป็นการนำเอาเศษที่เหลือจากการหารไปใช้ในการคำนวณต่อค่ะ เราลองมาดูรูปแบบฟังก์ชันที่ชื่อว่า integer กันค่ะ ฟังก์ชัน integer นั้นเป็นฟังก์ชันที่ต้องการเฉพาะตัวเลขจำนวนเต็มเท่านั้น ไม่ต้องการส่วนที่เหลือจากการหาร หรือเศษส่วนหรือจุดทศนิยม รูปแบบในส่วนของตัว number นั้น เราสามารถกำหนดเป็นตัวเลขจำนวนเต็ม หรือตัวเลขที่เป็นจุดทศนิยม หรืออ้างอิงจากเซลล์ หรืออ้างอิงจากสูตรก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมาฟังก์ชัน mod Function mod นั้นเป็นการนำเฉพาะส่วนที่เหลือจากการหาร อย่างเช่น เมื่อหารออกมาแล้วเกิดเป็นจุดทศนิยมหรือส่วนที่เป็นเกินจำนวนเต็ม ส่วนของ number นั้นก็เป็นตัวเลข หรืออ้างอิงเซลล์ ในที่นี้ก็คือเป็นตัวเลขตัวตั้งนั่นเอง ต่อมาในส่วนของ divisor เป็นตัวเลขหรือเซลล์ที่เป็นตัวหารค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างการทำงานของเรากันค่ะ ในที่นี้เราจะแจกแจงพื้นที่ทั้งหมดที่เป็นตารางวา แบ่งออกเป็นไร่ เป็นงาน แล้วก็เหลือกี่ตารางวา เบื้องต้นเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า หนึ่งไร่ของเรานั้นเท่ากับ สี่ งาน หนึ่งงานเท่ากับ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ นั่นก็หมายความว่า หนึ่งไร่ของเรานั้นก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อย ตารางวาค่ะ ในที่นี้ record ที่หนึ่ง สมมุติว่าเรามีพื้นที่ ห้าร้อยห้าสิบ ตารางวา ต้องการที่จะแจกแจงออกมาว่าภายใน ห้าร้อยห้าสิบ ตารางวานั้น มีกี่ไร่กี่งานและกี่ตารางวาค่ะ เริ่มต้นการคำนวณของเราก็คือให้เริ่มต้นด้วยการพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็นำเมาส์คลิกพื้นที่ของเราทั้งหมดอยู่ที่ เอ สอง เราทราบอยู่แล้วว่า หนึ่ง ไร่ของเรานั้นมี สี่ร้อย ตารางวา เราก็ใช้ตัวเลข สี่ร้อย เป็นตัวหารได้เลยค่ะ เมื่อเราหารออกมาแล้ว เราจะได้ตัวเลขที่ออกมาเป็นจุดทศนิยม ไม่ได้เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นเราต้องแก้ไขในส่วนของสูตรของเรา ต้องการเอาเฉพาะจำนวนเต็มเท่านั้นที่หารลงตัว ให้นำเมาส์คลิกแก้ไข จากนั้นใช้ฟังก์ชันของเราเลยค่ะ ที่ชื่อว่า integer number ของเราในที่นี้อ้างอิงจากสูตรเลยค่ะ เมื่อ enter ปุ๊บ เราจะพบว่าจะได้เฉพาะจำนวนเต็ม หลังจุดทศนิยมเมื่อครู่นี้จะถูกปัดออกไป เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้ว เรามาหาต่อในส่วนที่เป็นของงานค่ะ ที่เป็นของงานของเรานั้น เราก็จะนำมาจากส่วนที่เหลือจากการหาไร่ออกมาค่ะ เราใช้วิธี Copy สูตรของเราเลยค่ะ ส่วนที่เป็น เอ สอง หารด้วย สี่ร้อย สั่ง Copy เลย จากนั้นที่งานพิมพ์เท่ากับ วางสูตรของเราได้เลยค่ะ เราต้องการเศษที่เหลือจากการหารเมื่อครู่นี้ ฟังก์ชันของเราก็คือ mod นั่นเอง mod อันดับแรกให้ใส่ number ซึ่ง number ของเราก็คือตัวตั้ง ตัวตั้งของเราก็คือ เอ สอง เขาให้ใส่คอมมาแทน slash ค่ะ จากนั้นตัวหารเมื่อครู่นี้ก็คือ สี่ร้อย Enter จะได้ส่วนที่เหลือจากการหารเมื่อครู่นี้ แต่ในที่นี้เราต้องการหาออกมาว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานั้นมีกี่งาน ดังนั้นให้ทำการแก้ไขในส่วนของเซลล์นี้ ต้องการเฉพาะจำนวนเต็มเท่านั้น จำนวนเต็มของเราเหมือนเดิมค่ะ เราก็ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า integer ตรงนี้หารด้วย หนึ่งร้อย วงเล็บปิดของ integer ค่ะ enter เลย ก็จะได้เป็นหนึ่งงาน เราพบว่า หนึ่งไร่ สี่ร้อย หนึ่งงานอีก หนึ่งร้อย เป็น ห้าร้อย เพราะฉะนั้นในส่วนของตารางวาของเรานั้นจะต้องเหลือ ห้าสิบ ตารางวา เราก็ใช้วิธีการเดิมค่ะ Copy สูตรจากส่วนที่เหลือของงานมาเลยค่ะ ที่เป็นของงาน เท่ากับ สั่งวางข้อมูลเลยค่ะ ในที่นี้เราต้องการหาส่วนที่เหลือ เราก็ใช้คำสั่ง mod อีกทีหนึ่ง mod ของเรานั้น number คือสูตร เราก็ใช้สูตรตรงนี้เลยค่ะ เป็นตัว number จากนั้นเขาให้ใส่คอมมา แล้วเมื่อครู่นี้ที่หาร หนึ่งร้อย เราก็วงเล็บปิดของ mod เลยค่ะ Format ตัวเลขให้สวยงาม จากนั้นลอง Autofill ดูค่ะ เราก็จะพบว่า หนึ่งพันสองร้อย ตารางวานั้นถูกต้องที่ สาม ไร่ค่ะ ไร่ละ สี่ร้อย สี่ สามสิบสอง ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ